ในการที่เราคิดที่จะทำธุรกิจ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะบอกพวกเราเลยนะครับว่า วันนี้เราต้องมองว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้า ลองกลับเอาคำถามนี้ไปถามตัวเอง และเอาเข้าไปสู่ในองค์กรของตัวเองว่า จะผลิตสินค้าอะไรออกมาเพื่อแก้ปัญหาให้ลูกค้า แต่วันนี้ถ้าใครไม่มองประเด็นของลูกค้ามาก่อน รับรองครับ คุณทำธุรกิจไป คุณนับวันถอยหลังได้เลยทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ วันนี้ผมมองกลับไปในบริษัทต่างๆ ในประเทศไทย ผมค่อนข้างกังวลแทนพนักงานต่างๆ ที่ทำงานอยู่นะครับ เพราะวันนี้สินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาดเอง ก็ยังไม่ใช่สินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าสักทีเดียว ยังเป็นสินค้าที่ยังรอการพัฒนาอีกเยอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสินค้าคู่แข่ง หรือสินค้าจากต่างชาติ ที่เขามีคุณภาพที่ดีกว่า